ใจที่มีความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยหลวงตามันส่งผลอะไรต่อบุคคลนั้น
มันก็ทำร้ายตัวเอง ก็ทำร้ายตัวเอง จะต่อใครก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ บางทีคนที่เขานึกคนที่เขาด่าคนที่เราด่าเขาประจำเขารู้เรื่องหรือเปล่าเขาไม่รู้ ตอนนี้เขากำลังเมาอยู่ก็ได้หรือกำลังสวดมนต์อยู่ก็ได้ <laughs> ลองคิดดูมันอยู่ที่ใครล่ะ ก็มันอยู่ที่เราไงพอเรานึกมันก็อยู่ที่เราไง เรานึกบ่อยๆก็เบลอแล้วล่ะ
สิ่งที่เรานึกนะฮะมันอยู่ที่เรา
ใช่ อันตรายกับตัวเองนะ
ครับ
เป็นคนเบอร์จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว พอย้ำคิดย้ำทำอย่างที่โบราณเขาว่านั่นแหละ ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆย้ำอยู่กับพุทธมนต์บ่อยๆเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงเรา
ครับ
พุทธมนต์ไม่มีอะไรอะ ไม่มีในโลกเนี่ย มีทั้งโลกมีทั้งธรรม
ครับ
แต่งั้นครูบาอาจารย์หรือศรีดาบสมันจะไปนั่งหลับตาทำไมล่ะ
ครับ
มันก็บริกรรมสวดมนต์ทั้งนั้นนะจิตมันเป็นหนึ่งนะ มันไม่อยากลืมตาด้วยเพราะมันโศก
ครับ
อย่างเราเลยสวดสักชั่วโมงนึงก็ปิดไปปิดมาแล้วบางที แต่ตอนหลังมันเพลินแล้วก็ เมื่อกี้ชั่วโมงเพลินดีนะ